เกิดอะไรขึ้นกลางรายการสด เจนนี่และยิวต่างคนต่างเขินกับเหตุการณ์นี้ อีกหนึ่งคู่รักที่โชว์สวีทอยู่บ่อยครั้ง จนถูกจับตาว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับแฟนหนุ่มยิวฉัตรมงคล และก่อนหน้านี้เจนนี่ก็ถูกทักว่าท้องก่อนแต่งหรือเปล่า ในขณะที่เจ้าตัวรีบออกมาชี้แจงว่า ไม่ได้ท้องแต่แค่อ้วน ล่าสุดทั้งคู่ควงแขนออกรายการคุยแซ่บโชว์ มีบางช่วงบางตอนก็ได้จัดฉากซ้อมให้ยิวขอเจนนี่แต่งงาน ต่างฝ่ายก็ต่างเขิน จนกระทั่งยิวได้ถามว่าตัวเองแต่งงานกันไหมคะ ทำเอาเจนนี่เขินหนักมาก หนุ่มยิวก็ได้คุกเข่ามอบช่อดอกไม้ให้ทันที ทางด้านคุณแม่เกดก็บอกว่าอนุญาตค่ะ แต่ขอย้ำว่าอันนี้ซ้อมนะคะ ไม่ได้ขอแต่งจริงจ้า เจนนี่ก็ได้พูดถึงประเด็นท้องอีกครั้งว่าที่ทุกคนถามว่าท้องไหมท้องไหม แต่ก่อนบอกว่าเราอ้วน เอาจริงๆตอนนี้ประจำเดือนเรายังไม่มา1เดือน แต่เรายังไม่ได้ตรวจอะไรนะ ก็เลยไปบอกแม่ แม่บอกให้ถ่ายรายการให้เสร็จก่อน ถ้าใช่ก็จะจัดงานแต่งงานเลย ถ้าไม่ใช่ก็ทำงานต่อ ตอนนี้ถ้าถามว่าท้องไหม เราก็ไม่กล้าตอบ เพราะต้องรอผลชัดเจน ถ้าท้องจะบอกแน่นอน ตอนนี้ยังไม่ได้ตรวจเลย ทางด้านหนิงปณิตาบอกว่า ถ้าถามพี่นะ โง่เฮงเจนนี่คือท้อง ทางด้านอาจารย์เป็นหนึ่งก็ได้ดูฤกษ์แต่งงานให้สดๆกลางรายการเลย เจนนี่ก็บอกว่าตั้งใจไว้ปีหน้า ทางด้านอาจารย์เป็นหนึ่งก็บอกว่าจากดวงทั้งคู่มีอะไรมาเติมเต็มเร็วมาก ก็ขอบอกว่าก่อนเดือน 6 ปีหน้ามีอะไรดีๆทั้งคู่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com